สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่เค้กเช่นเคย แล้วก็คลิป Energy Check In นะคะเอ่อวันนี้เปิดไพ่มาใบแรกนะ อือหือก็คือว่า เมื่อไม่นานมานี้นะคะ ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง หนึ่ง วันหรือ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ หรือ หนึ่ง เดือนก็ได้อะ แต่ว่ามันไม่น่าจะเกินเดือนหรืออะไรเงี้ย มีเรื่องเซอร์ไพรส์ มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณแล้วก็เขา ชัดเจนมากเลยว่ามีคนใดคนหนึ่งนะคะ คุณหรือเขาก็ได้นะคะ เป็นคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ก็ได้นะคะ ก็คือนั่นแหละมีเรื่องเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ และทั้งสองคนน่ะ คือยิ้มได้ยิ้มออกแฮปปี้เลยอะไรเงี้ย คือหัวใจก็คือพองโตกันทั้งคู่เลยนะคะ เอ่อมันอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ เรื่องที่มันเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์บางคน มีข่าวดี เรื่องเงินเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องลูก เรื่องที่บ้าน เรื่องแบบ ที่มันเป็นข่าวดีส่วนตัว แล้วมันก็ทำให้พออีกคนนึงแฮปปี้เราก็แฮปปี้ตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือ เขาทำเซอร์ไพรส์คุณหรือคุณเซอร์ไพรส์เขา หรือมันมีเรื่องที่ ทั้งสองคนน่ะเจอพร้อมกันเลย แล้วมันเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์ที่มันทำให้ยิ้มได้ยิ้มออกอะไรเงี้ยแฮปปี้อะไรเงี้ยค่ะ อืม ก็มันเกิดขึ้นประมาณ หนึ่งชั่วโมง หนึ่งวัน หนึ่งสัปดาห์ หรือประมาณภายในหนึ่งเดือนน่ะที่ผ่านมานะคะ เกิดขึ้นไปแล้วนะ เออ energy ของเขาตอนเนี้ย ตัวเขารู้สึกว่า เขาควรจะต้องทำอะไรสักอย่างที่เขา ต้องทำและ ควรที่จะทำเพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันชัดเจน เพื่อให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินต่อไปได้ เพื่อให้ คุณคุณคือเราอ่าน energy เนาะมันก็เหมือนกับ เพื่อให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาอ่ะมันดำเนินไปได้ด้วยดี และคุณได้รับสิ่งที่คุณคู่ควรหรือควรจะได้รับนะคะ เช่น การถ้าสมมติความสัมพันธ์เป็นแค่คนคุยอ่ะเขาก็จะพูดหรือว่าทำอะไรออกมาตรงๆเลยว่าเออเดี๋ยวเราศึกษาดูใจกันนะ เราเป็นแฟนกันนะอะไรเงี้ยหรือ ตัวเขาก็ทำให้ชัดเจนไปเลยว่าเออเดี๋ยวเขาพาคุณไปเจอเพื่อนเขานะเขาพาคุณไปเจอครอบครัวเขานะพาไปเจอคนสนิทของเขานะอะไรเงี้ยเพื่อให้ทุกอย่างมันชัดเจนมันเคลียร์และ มันไม่เกิดความสงสัยในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนถ้าเขาทำอะไรชัดเจน แล้วก็ทำอะไรที่มันเหมาะสม มันคู่ควร และมันควรที่จะทำอ่ะ มันก็จะทำให้คุณสบายใจ ตัวเขาเองก็สบายใจไปด้วยอะไรเงี้ย เขาเลยรู้สึกว่า energy ในตอนนี้อะไรก็ตามที่สามารถทำให้ คุณสบายใจได้อะ เขาก็เต็มใจที่จะทำ แล้วเขารู้ว่ามันคือสิ่งที่ควรทำอะไรเงี้ย เช่น เช่น อย่างที่บอกไปอะ การขอเป็นแฟน หรือการเปิดตัวชัดเจน หรือการพาไปเจอครอบครัว หรือการทำอะไรที่มันอะตั้งสถานะคบหาบน Facebook อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ energy คุณสิบเหรียญก็คือคุณแฮปปี้มาก คือสุขภาพกายสุขภาพใจคุณดีมาก แล้วก็การงานก็ดี การเงินก็ไม่สะดุดนะคะ แล้วก็ เพื่อนก็ดีอะไรอย่างเงี้ย คือคุณรู้สึกว่า มันเป็นช่วงเวลาและช่วงชีวิตที่คุณแฮปปี้ที่สุดเลย คือถ้าเต็มสิบคุณก็ให้สิบอะไรเงี้ย ตลอดเวลาหลายเดือนที่ผ่านมาหรือทั้งปีที่ผ่านมา ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณน่ะมีความสุขที่สุดและรู้สึกว่าชีวิตถูก fulfill หรือว่าเต็มไปด้วยความสุขมากที่สุดนะคะ เอ่อ เวลาที่เขามองมาที่ตัวคุณน่ะ ถามว่าเขาเห็นอะไร เขาเห็นคู่ชีวิต ด้วยไพ่ King of Pentacles เนี่ย เอาจริงๆนะ เขารู้เลยว่าคุณน่ะไม่ได้อยากให้ ไม่ได้อยากให้เขามา มาดูแลมาซื้อของให้หรือว่ามาเปย์นู่นนี่นั่น แต่คุณน่ะอยากได้ความรักและความเข้าใจและการ comfort จากเขา คุณต้อง คุณอยากได้คู่ชีวิตอะไรเงี้ย คุณไม่ได้ต้องการคนมาแบบ แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ คือคุณ คุณอยากได้ partner อยากได้ อยากได้คู่ชีวิต เพื่อนร่วมทาง เพื่อนร่วมชีวิต เพื่อนร่วมใช้เวลาอะไรเงี้ย เขาเห็นเลยว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ดี เปย์ตัวเองได้ ตามใจตัวเองเก่งอะไรเงี้ย นู่นนี่ แล้วคือเขาเห็นคนที่ครบถ้วนสมบูรณ์แบบมาก และมันเลยเป็นเหตุผลมั้งที่ว่าทำไมถ้าเกิดเขาจะอยู่ในชีวิตคุณ หรือเขาต้องการให้คุณอยู่ในชีวิตเขา เขาถึงต้องทำอะไรที่มันแบบ มันยุติธรรมชัดเจน มันเคลียร์ทั้งต่อเราสองคนและต่อหน้าคนอื่นอะไรเงี้ย ในขณะที่ตัวคุณน่ะ เวลาที่คุณมองไปที่เขาคุณเกิดความสงสัยสองข้อ ข้อแรก คุณสงสัยว่า เอ๊ะ เขาเคยวางแผนแล้วมีคุณในอนาคตไหม และเขาอยากแต่งงานกับคุณไหมนะ แบบอยากใช้ชีวิตคู่ร่วมกันหรือเปล่า หรือเขาอยากที่จะ เป็นแบบนี้ เป็นแค่นี้ คบกันไปแค่นี้ โดยไม่พัฒนาอะไรไปมากกว่านี้เลย อันนี้คือสิ่งที่คุณสงสัยข้อแรก ข้อที่สอง คุณสงสัยอย่างหนึ่งคือเขาลืมแฟนเก่าหรือยัง เขาลืมคนเก่าๆหรือยัง ลืมภรรยาเก่าสามีเก่า ความรักครั้งเก่า เขาลืมอดีตหรือยัง มันมีสองข้อ เวลาที่คุณมองไปที่เขาอะค่ะ คุณเห็นสองข้อนี้ชัดเจนมาก แต่คุณก็ไม่ได้เอามันมาเป็นปัญหาในความสัมพันธ์นะ เหมือนคุณก็แค่เหมือนทดไว้ในใจ โน้ตไว้ในใจอะไรประมาณนี้นะคะ จากที่เห็นจากไพ่นะ อืม ถามว่าแล้วตัวเขามองเห็นอะไรในความสัมพันธ์นี้ เขาเห็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและเขาตั้งใจจะสานสัมพันธ์จะสร้างความสัมพันธ์นี้ให้มันประสบความสำเร็จ คือเวลาเราทำงานเรายังตั้งใจทำงานเลยเนาะ ความสัมพันธ์เนี้ยก็เหมือนกัน เขาเห็นความสัมพันธ์ที่มันเต็มไปด้วยความชัดเจน เคลียร์ แล้วก็ ทั้งเขาและคุณสามารถจับมือกันสร้างและสานความสัมพันธ์นี้ให้มันชัดเจนมั่นคงได้ แบบ มั่นคงด้วยความตั้งใจสร้าง สร้างด้วยหัวใจและสมองด้วยอะไรประมาณนี้ค่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณมองว่าความสัมพันธ์นี้มันยังแบบ มันเต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหัวเราะ เต็มไปด้วยภาพความทรงจำดีๆ แห่งความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันยังไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น แต่คุณก็มีความเชื่อเหมือนกันกับเขานะ ว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันสามารถพัฒนาไปเป็นอะไรที่มั่นคงได้ในอนาคตนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะ มอง มองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันสดใส มันแบบ มันก็โอเคนะ มันแฮปปี้ดี มันไปได้เรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ปึ๊บ ถามว่าตัวเขา <laughs> ตัวเขานำอะไรมาสู่ความสัมพันธ์นี้ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ ประมาณ สองสาม สัปดาห์อะไรเงี้ย หรือเดือนนิดๆอะไรเงี้ยนะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ยคือ เขาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เหตุผลลึกๆว่าอะไร อาจจะเป็นเพราะอดีตของเขาอะไรเงี้ย แต่ตัวเขาอะ คือถ้าตาม ตามที่เห็นคือเขาบอกว่า เอ่อ เขา ไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหน หรือ สถานการณ์มันจะเป็นยังไงระหว่างคุณกับเขาในความสัมพันธ์เนี้ย สิ่งที่เขานำมาสู่ความสัมพันธ์คือเขาจะมีระยะเสมอ มีแบบเว้นระยะห่างเสมอ ไม่ให้คุณเข้าใกล้เขาจนเกินไป นั่นเป็นเพราะว่าเขาเคยเจอมาเยอะในอดีต หลายเรื่องหลายราวอะไรเงี้ย มันเลยทำให้เขาค่อนข้าง จะบอกว่าไม่ไว้ใจก็ไม่เชิง ระแวงก็ไม่เชิง แต่เขาจะมีเส้นของเขาอยู่ เพื่อที่จะได้ ได้ ได้ ได้ขยับห่างๆ ได้ถอยออกมา และเพื่อจะมองสถานการณ์ชัดเจนว่า เอ๊ะ การที่คุณกับเขาคุยกันเรื่องนี้เนี่ย เราคุยกันเรื่องอะไรอยู่ และ มัน มัน มีผลเสียหรือผลดีมากกว่ากัน เอ๊ะ การที่คุณพูดแบบนี้ คุณต้องการอะไร คุณต้องการเงินจากเขาเหรอ ต้องการความรัก หรือต้องการอะไร หรือคุณ เขาค่อนข้างที่จะมี ข้อสงสัย เค้กไม่รู้สึกว่าเขาระแวงหรืออะไรขนาดนั้นนะ แต่ว่าคือตามไพ่อะ มัน มันเหมือนก็แค่สงสัย แค่เว้นระยะถอยออกมาหนึ่งก้าว เพื่อที่จะดูให้มันชัดว่า ความตั้งใจของคุณ เวลาที่คุณพูดหรือคุณขออะไรจากเขา หรือคุณแบบ อธิบายเรื่องบางเรื่องอะไรเงี้ย มัน มันมาจากส่วนไหนของความรู้สึก หรือคุณต้องการอะไรกันแน่ ประมาณนี้ค่ะ คือเขาเหมือนกับมี มีเส้นมีระยะเพื่อดูคนน่ะ ดูคนในที่นี้ก็คือคุณอะไรเงี้ย อืม ในขณะที่ตัวคุณน่ะ สิ่งที่คุณนำมาสู่ความสัมพันธ์เนี้ยคือความรัก ความรัก ความจริงใจ การดูแลเอาใจใส่ การเอาใจ การเอาใจใส่ การห่วงใย รอยยิ้ม คุณนำสิ่งเหล่านี้มาสู่ความสัมพันธ์ชัดเจนนะคะ ไม่ ไม่ซับซ้อน คุณไม่ซับซ้อนนะคะ แสดงว่าเขา เขาเจออะไรมาเยอะแหละ จากหน้าไพ่นะ เออ ผ่านอะไรมาเยอะ เจอประสบการณ์ความรัก เจอคนมาเยอะ ทำให้ ค่อนข้างไว้ใจคนยากนิดนึง สิ่งที่เขารู้สึกว่ามัน challenge หรือว่าเป็นสิ่งที่มันท้าทายในตอนนี้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีสองเรื่อง เรื่องแรก เขาก็ชอบรักแล้วก็จริงใจกับคุณนะ คือทุ่มเทเต็มสิบทุ่มเทไปแล้วเจ็ดนะ สำหรับคนคนนี้เขาทุ่มเทไปแล้วเจ็ด ซึ่งมันไม่น้อยเลยอะไรเงี้ย แต่ถ้าจะให้ทุ่มเทมากกว่านี้ เขาพร้อมจริงๆแล้วหรือยัง เขาก็ถามตัวเองอยู่นะคะ เพราะจาก จากนิสัยการระแวงของเขาหรือการสงสัยของเขาในหลายๆเรื่องอะ มันก็ ตัวเขาเองเขาก็รู้ตัวเนาะ เออ อันนี้เรื่องแรก เรื่องที่สองนะคะ สิ่งที่เขารู้สึกกังวลหรือว่ารู้สึกว่ามันท้าทายอีกเรื่องนึงก็คือเขาอาจจะ เหมือน คิดทบทวนหรือว่า มีปัญหาหรือว่า เตรียมตัวที่จะต้องเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงานหรือว่าที่อยู่ นะคะ จากหน้าไพ่มีอะไรที่เกี่ยวกับที่อยู่ที่ดินหรือว่าการงานการเงินนะคะ ซึ่งมันก็มีผลกระทบกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะ ในฝั่งของคุณถามว่าอะไรที่มันท้าทายหรือมัน challenge มากๆนะคะ เค้กมองว่ามีอยู่สองอย่าง จริงๆมันก็รวมเป็นเรื่องเดียวได้ จริงๆตัวคุณนะรู้สึกว่าสิ่งที่มันยากคือคุณนะชอบเขาแล้วก็รักเขามาก อยากใช้เวลาร่วมกันกับเขา มี passion ต่อการนู่นนี่ แต่คุณก็ไม่ได้อยากจะทำให้เขาอึดอัด คุณอยากให้เขามีพื้นที่ส่วนตัว คุณอยากให้เขาแบบ ได้ใช้เวลาส่วนตัวของเขาเอง โดยที่คุณไม่ไปก้าวก่าย หรือไม่เข้าไปยุ่ง หรือไม่เข้าไปทำให้เขารู้สึกว่า เขาอึดอัดอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าก็คนมันรัก คนก็ ก็อยากใช้ชีวิต ใช้เวลาด้วยไง เข้าใจไหม เออ ประมาณเนี้ย คุณก็รู้ตัวแหละ แต่ว่า บางทีมันก็ มันก็ยากที่จะควบคุมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็อยากเจอเขา อยากใช้เวลากับเขาอะไรเงี้ย แล้วก็ <coughs> บางครั้งคุณรู้สึกว่า อ่า เวลาเกิดปัญหาหรือว่าเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์น่ะ มัน มันยัง ยากที่จะพูดออกไป ตัวคุณรู้สึกว่ายากจังเลยที่จะพูดตรงๆ ยากจังเลยที่จะอธิบายความรู้สึกออกมาเป็นคำพูด ทำไมมันยากอย่างนี้ เนี่ย เป็นสองเรื่องใหญ่ๆที่เห็นจากหน้าไพ่ แล้วคุณรู้สึกว่ามันยังเป็นปัญหาหรือว่าเป็นความท้าทายใน ใน ในความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สิ่งที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในความสัมพันธ์นี้นะ คือไพ่สี่ไม้ เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆ คือเขาจริงจังมากในความสัมพันธ์เนี้ย เรื่องแรกเลย เขาอยากให้คุณย้ายมาอยู่ด้วยกัน หรืออยากแต่งงานกัน อยากให้ทุกคนรับรู้ว่าคุณเป็นคู่ชีวิตเขานะ เป็น partner เขา เป็นแฟนเขา เป็นคนของเขานะ อะไรเงี้ย ชัดเจนไปเลย สอง คุณ อ่า เขาอยากพาคุณไปเจอที่บ้าน หรือว่าไปทำความรู้จักกับครอบครัว ญาติพี่น้องเขา อะไรเงี้ยนะคะ มีสองเรื่องเลยที่เขาอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดในตอนนี้ อีกอันนึงแถมให้ อ่ะ เขาอยากเจอ เขาคิดถึงคุณแล้วก็อยากเจอนะคะ อยาก อยากใช้เวลาร่วมกัน อยากแบบ snug at home อะไรเงี้ย แบบใช้เวลาอยู่ด้วยกันที่บ้าน อะไรเงี้ยนะคะ เออ อยู่กันสองคน อะไรเงี้ย อืม อบอุ่น อืม ในขณะที่ตัวคุณสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นมากที่สุดเลยในความสัมพันธ์นี้คือ มันเป็นประโยคคำพูดอะที่บอกว่าอะไรก็ได้ค่ะ ขอให้บอกมา พร้อมที่จะปรับเปลี่ยน แล้วก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันแฮปปี้มากขึ้น มันยาวนาน มันมั่นคงมากขึ้น ทำให้เขาแฮปปี้ ทำให้เราแฮปปี้ อะไรเงี้ย คือคุณเหมือนกับอยู่ใน energy ที่พร้อมจะแบบ say yes กับทุกๆอย่างเลย เพื่อทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์นี้ และให้มันประสบความสำเร็จ อืม ไพ่สรุปนะคะ คุณสองคนน่ะ มี มีทั้ง เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นดวงที่ผูกกันมา บางคนก็ไปขอพรมาอะไรเงี้ยเนาะ แล้วก็ ก็ได้คบได้รัก ได้พบเจอกันตามช่วงจังหวะเวลาชีวิตที่มันเหมาะสม มันก็จะมีอุปสรรคเข้ามาบ้างแหละในความสัมพันธ์นี้ก็ต้องแก้กันไป แต่เท่าที่เห็นคุณสองคนรักกันดี แล้วก็ผูกพันกันด้วย ด้วยทั้งความรักและ passion ทั้งหมดอะ ดังนั้นน่ะ ยังไง ยังไงก็ตาม คู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันหรอก แล้วก็ลองดูช่วงเดือน อ่า ธันวา มกรา เดี๋ยวนะ ธันวา มกรา เมษา นะคะ ลอง ลองดู มันจะมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ มันจะแบบเปลี่ยนแบบก้าวกระโดดเลยนะคะ ไปในทางที่ดีนะ เออ ไปในทางที่ดี ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็อาจพูดเพิ่มเติมอีกตัวเขาเองอ่ะ เขาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ อ่า มังกร เมษ สิงห์ อะไรอีก แค่นี้มังกรเมษสิงห์เป็นลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์ของตัวเขาได้นะคะ ก็เป็นคำใบ้เพิ่มเติมเนาะ เผื่อใครอยากรู้อะไรเงี้ย ก็ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง เดี๋ยวเรา เอ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณเวลาทุกคนที่แบบคลิกเข้ามาดูเข้ามาฟังให้อ่านไพ่อะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องราวของคุณก็ขอให้แฮปปี้แฮปปี้นะคะ ต่อไปต่อไปเรื่อยไปเรื่อยไป เออ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ